สัพพังอปราทัง ขมะทะเม ภันเต อุกาสะ ขมามิ ภันเต ข้าแต่คงคา ลูกขอวันทา ด้วยประทีปกระทง พระแม่คงคา มีความเมตตา ต่อลูกสูงส่ง คือน้ำในกาย สามส่วนมั่นคง กายจึงยืนยง ชุ่มชื่นยืนนาน พระแม่คงคา กำเนิดจากฟ้า โปรยปรายลงมา เป็นกระแสธาร เกิดเป็นแม่น้ำ หลายนานขนาม ปิงวังยมน่าน คือเจ้าพระยา ท่าจีนตาปี นครชัยศรี โชคชีมูลละหาร ห้วยหนองคลองบึง จนถึงแก่งกวาน น้ำใต้บาดาล อีกทั้งประปา ลูกๆ ทั้งหลาย เกิดทางค้าขาย สำเร็จกิจจา คมนาคม นำมากินใช้ ได้ดังอารมณ์ ยามร้อนประพรม ชุ่มชื่นกายใจ ชำระมลทิน โสโครกทั้งสิ้น สะอาดสดใส ผุดผ่องพราวตา แลเลิศวิไล แม่น้ำรับไว้ สกปรกโสมม น้ำเสียเลือนชาน ซักผ้าล้างจาน เททิ้งทับถม ไหลลงคงคา ธาราระทม สารพิษสะสม เน่าคลุ้งฟุ้งไป วันนี้วันเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่น เป็นเลิศสุภสมัย ลูกจัดกระทง ประสงค์จงใจ นำมากราบไหว้ พระแม่คงคา เทวาทรงฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิต ทุกสายธารา ทั้งผีพรายน้ำ อย่าซ้ำโศกา ลูกขอขมา อโหสิกรรม ทำกิจใดๆ อุทกภัย อย่าได้ซ้ำเติม อย่าพบวิบัติ ข้องขัดละกรรม อย่าให้ชอกช้ำ น้ำท่วมพระสุธา อย่าให้สินทรัพย์ ต้องพลันย่อยยับ เพราะสายธารา อย่าให้ชีวิต ต้องปลิดชีวา พระแม่คงคา รับขมาลูกเทอญ สาธุ